หนึ่งนาทีกับกปถ.
รถยนต์ที่มีการปรับแต่งระบบไฟมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีถังดับเพลิงไว้ในรถยนต์ เพราะมีโอกาสจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และเกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้ โดยถังดับเพลิงมีหลายรูปแบบ เช่น ถังที่มีสัญลักษณ์รูปตัว A ในสามเหลี่ยมสีเขียว จะใช้สำหรับดับไฟที่เกิดจากของแข็ง เช่น ฟืน ยาง ไม้ ผ้า กระดาษ พลาสติก หนังสัตว์ ถังสัญลักษณ์รูปตัว B ในสี่เหลี่ยมสีแดง ใช้ดับไฟที่เกิดจากของเหลวและก๊าซ เช่น น้ำมันทุกชนิด ถังสัญลักษณ์รูปตัว C ในวงกลมสีฟ้า ใช้ดับไฟที่เกิดจากเชื้อเพลิงที่มีลักษณะเป็นของแข็ง หรือมีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่ อย่างเช่น อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด ถังสัญลักษณ์รูปตัว D ในรูปดาว ห้า แฉก ใช้ดับเพลิงที่เกิดจากสารเคมีที่ติดไฟได้ อย่างเช่น แมกนีเซียมและลิเธียม
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก